ยังไงเอ่ยยังไงมาก่อนกันเนี่ยมาทิ้งกันได้ไงเขาทิ้งเราเนี่ย
เป็นยังไงบ้างครับวันนี้
อ๋อก็คิดว่ามันสบายสบายก็พักสักหนึ่งคือผมว่าผมหายเหนื่อยแล้วไงเดินได้ตากลมตรงนั้นแหละครับก็เลย
อ่า
เดินร้องเพลงออกมาก็ไม่เหมาะก็คิดว่าก็ต้องมาทางเดียวกันไง แต่ก็เหมือนร้อยๆทำไมไม่ตามมาสักทีเขาก็เลยเดินมาเรื่อยครับผมก็เลย เดินไปเดินมามันก็ถึงครับ
โอ้โห
ก็เลยถึงโอ้
ก็
ง่ายมาก
คือมันมองแนวคือถนนก็เดินง่ายนะขากลับนี่มันจะเดินง่าย
<laughs>
เดินไปเดินมาก็ถึงแล้วถ้าเดินไปเดินมามันไม่ถึงเนี่ยมันเดือดร้อนอาวุธดีต้องไปตามนะเนี่ย
มันมีแนว ก็เป็นประสบการณ์ถ้ามันหลงจริงก็เป็นประสบการณ์นะครับมัน
อืม
อ่า
คงไม่มีอะไรร้ายแรงนะครับผมแต่คิดอย่างนั้นเพราะว่า
อืม อ๋อ
คือป่าเขานี่มันมองเห็นแล้วอย่างตะวันมันก็มีให้มองจับทิศนะครับผมก็เลยมองว่าเอ๊ะมันก็ไม่น่าอะไรเท่าไหร่แต่ว่า
อืม อย่างนี้เขาเรียกว่าไม่ได้
ก็อันนี้ก็ขออภัยที่ทำให้เพื่อนร่วมงานเป็นห่วง
<laughs>
แม่กังวล
เข้าใจครับผม
ไปแอบนอนตรงไหนเนาะ
อย่างนี้เขาเรียกว่าไม่ได้กินข้าวหม้อเดียวกัน
เดินมาก่อน
ก็
แซวแซว อืมก็ถือว่าโอเคนะ
ออกมาตรงไหนครับเนี่ย
สนุกนะฮะวันนี้
ก็สนุกครับ
ได้ไปเจอ
สนุก
หน้าต่างลูกใหญ่แล้ว
สดชื่น
อ่า
แต่ขาลงก็เดินยากนะพี่เชนเนาะเดินยากกว่า
มันช้า